อะไรของคุณ
อ้าวใครมาข้างหลัง โอ้ยลืมกดบันทึก โอ้ยกดแล้ว
คุณ
จะพาไปดูกระเทียมที่อิงปลูกวันนั้นไป
หนูจะเอา
ไปพาไปดูก่อน เร็วๆ
ไปชาร์จแบตโทรศัพท์ก่อน
เออไปเอาอย่าพึ่งเธอไปดูผักก่อน มานี่ เอาเร็ว ดูพาพาพาท่านผู้ชมดูก่อนไงส่งคุณครูด้วยเร็วๆ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวโดน เอาไปดูดูอะไรงอกบ้างเอารายงานงอกกี่ต้น งอกกี่ต้นดูหน่อย เร็ว เอาบอกเดี๋ยวว่างอกอะไรกี่ต้น
งอกสามต้น
ไหนอิหยังละงอก
กระเทียม
ไหน กระเทียมงอก สวยงาม แต่พริก พริกยังไม่ป่ง พริกยังมิดจีรีเลย
เอ๊ะใบมันแห้งแล้วแม่หนู
ไม่งอกเลยแต่กระเทียม
ใบต้นนี้มัน
กระเทียมโอเคแล้วงอกขึ้นแล้วครับ อิงพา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 ไปดูหอยเชอรี่ที่พ่อเลี้ยงดิ
ทำไมตรงนี้มันแห้ง
ไปรดอะไรอีกอะ
นี่อ่ะมันแห้งเนี่ยใบมันอ่ะ
เออ อันนี้ไม่เปลี่ยนกระถางให้มันเว้ย
หนูไม่รู้อะไรเลย
ไม่เปลี่ยนกระถางให้มันมันก็อยู่อย่างนั้นน่ะเนาะ อะไรวันนั้นใครเปลี่ยนตัวนั้นน่ะ พ่อเหรอ พ่อกับหนูเหรอ
จำไม่ได้
หืม ทำหน้าเรียวๆหน่อยดิ ทำไมหน้าแบนอย่างนั้นน่ะ โอ้ยทำไมดั้งแมบ
เละหมดแล้ว
ทำไมดั้งแมบงั้นน่ะ ทำไมตาตีบจัง อุ้ย อุ้ย อ้าว อุ้ย เกลียด
แม้มันเละว่ะเละเดี๋ยวไม้มันก็จะเหี่ยว
นี่คือการถ่ายเซเลบนะครับ เซเลบชื่อดังนะครับ
ไหนเลือกไม่
ชื่ออะไรอ่ะ
อะไร
ชื่ออะไรเราอ่ะ อูอู โอ้ยดัง ดังเธอโด่งมากเลยเด้อเป็นสันเลยอ่ะ โอ้โห
สั่นคืออะไรเหรอ
ตาก็โตโตกลมโต
อื ม <laughs> วิต้นนี้มันออกลูก
โอ้โห ต้นยังนี่
มันเน่า
กระบองเพชร
แม่มันเน่าตรงเนี้ย
โอ้ยกระบองเพชร ไม่ใช่
มันช้ำเหรอ
มันเปื่อยต้อง ต้องเปลี่ยนกระถางไง เธอไม่เปลี่ยนกระถาง ไปเอาอันนั้นมาไป ไปเอาไอ้ ไปเอาแบบนี้มาแล้วเปลี่ยนกระถางมันไป ดินก็เติมให้มันเนี่ยไม่เติม
จะใหญ่มันจะใหญ่จะเปลี่ยนกระถางใหญ่ขนาดนั้นเลย
เนี่ยมันแตกออกหมดจนก็นี่มันหลุดหมดแล้วลูกเห็นไหมเนี่ย
แล้วจะเอาออกยังไง
เอา ให้พ่อดึงออก เอาเอาใส่ถุงมือถุงมือบ่มีไว้ โอ้ยเป็นคนรักธรรมชาตินะครับวันนี้ น่าเชื่อหน้าตาอย่างนี้จะรัก
ธรรมชาติ
นี่คือสวนของนางนะครับ อุ้ยถ่ายจากใบไม้โอ้โหฝีมือในการถ่ายสุดยอด
ถ่ายเนี่ยหอย
หนูดั้งโคตรโด่งอ่ะลูกใครวะ เดี๋ยวทำหน้าเหมือนเบงขี้
อันนี้พ่อเลี้ยงอะไรอ่ะ
ไหน
เนี่ย
มันไม่มีอะไรนี่นี่อยู่นี่หอยไปดูเปิดให้ดูหน่อย
มันมีหอยอะไรบ้าง
เอาไปดูเปิดให้เพื่อนนะ
อ๋อนี่ไง
อันนี้มันเน่าแล้ว
จับขึ้นมาได้ไหม
มันเน่าแล้วไม่ใช่เหรอนะ ตัวนั้นมันเน่า เฮ้ยหรือมันยังไม่ตาย
จับขึ้นมาดิ
โอ้ยมันตายแล้ว
ตายแล้วก็โยนทิ้งไป
ใส่ลูกหน่อยมันอ่ะ
เยอะนี่ไงนี่ไงลูกน้อยเนี่ยมันลอยขึ้นหมดเลยอ่ะ
อันนี้
มันมีแต่ดิน
อันนี้หอยเลี้ยงมา
อ๋อนี่ไงอันตัวนี้
โอ้ยมันอุ้ยย่างอยู่ตัวเนี่ย โอ้ยมันบ่ตายบ่แม่พี่น้องหอยโข่งตัวนี้เอามาจากบ้านปีหัน
ใส่ จับเบิ่งดู
เนี่ย โอ้แมนเอามาจากบ้านตอนใด แต่มีทุน่าบ่เฮามา ตัวนี้ล่ะอุ้ยตัวนี้ก็บ่ตายได้พี่น้องปะทิโท หอยโข่งนะคะ ซาไปสื่อก็เจ้ามาบ่นะอุ้ยลูกมัน
ไม่มันมี
ลูกมันมีอยู่ดิ
มันมีลูกได้ด้วยเหรอ
อุ้ยอุ้ยตัวบักใหญ่นึง
นี่มันกินอร่อยนะเนี่ย
นี่แหละฟาร์มเรา หอยหยังนี่หอยโข่ง โอ้ยน้ำเหม็นอุ้ย อ่ะบ๊ายบายจ้า คลิปนี้วันนี้พอแค่นี้ถ่ายเล่นๆนะจ๊ะจ๊ะบ๊ายบาย
จะไม่มีคนดู ถ่ายไหม
บ๊ายบายก่อนพอแล้วแค่นี้แหละ